สวัสดีนะคะทุกคนวันนี้เราก็จะพามาเพิ่มยอดคนดูไลฟ์สดใน Facebook กันค่ะ มาทำยังไงมาดูกันเลยนะคะ ก่อนอื่นก็เปิดแท็บขึ้นมาใหม่เลยค่ะ แล้วก็พิมพ์คำว่า KMM-TH ค่ะ จากนั้นคลิกเข้าไปที่เว็บไซต์เว็บแรกตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือจะคลิกลิงก์ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้ค่ะ ค่ะสำหรับใครค่ะที่เป็นสมาชิกอยู่แล้วก็สามารถคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้ไปได้เลยนะคะ และใครค่ะที่ยังไม่ได้เป็นสมาชิกค่ะ ก็สามารถคลิกข้างบนตรงนี้เข้าไปสมัครสมาชิกกันก่อนเนาะขั้นตอนการสมัครสมาชิกก็ง่ายมากๆเลยค่ะกรอกข้อมูลตามนี้เลยชื่อผู้ใช้อีเมล ชื่อจริงนามสกุลรหัสผ่าน แล้วก็อย่าลืมติ๊กข้างล่าง2ช่องนี้ด้วยนะคะ ข้อมูลสามารถใส่เป็นข้อมูลอะไรก็ได้ค่ะ ไม่จำเป็นต้องเป็นข้อมูลจริงก็ได้นะ หรือสมัครผ่าน Gmail ค่ะ ก็สามารถคลิกข้างล่างตรงนี้ สมัครผ่าน Gmail ไปได้เลยนะคะ เนื่องจากเราค่ะเป็นสมาชิกอยู่แล้ว เราก็จะกลับออกไปและคลิกเข้าสู่ระบบตรงนี้เลย เมื่อเข้ามาแล้วนะคะ นี่ก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ค่ะ เราก็จะเลือกแพลตฟอร์มข้างบนตรงนี้กันก่อนนะคะ วันนี้ก็จะเลือกเป็น Facebook ค่ะ แล้วก็มาเลือกหมวดหมู่ด้านล่างตรงนี้ค่ะ เราก็จะเลื่อนลงมานะคะ แล้วก็เลือกเป็นเพิ่มคนดู live stream ค่ะ บริการตรงนี้ค่ะ สามารถเลือกเป็นบริการอะไรก็ได้นะคะ ที่เราต้องการได้เลยค่ะ หรือว่าจะเลือกตามเราก็ได้นะคะ ตรงลิงก์ตรงนี้ค่ะ เราก็จะไปที่หน้า Facebook ของเราเปิดไลฟ์สดขึ้นมาเลยค่ะ คัดลอกลิงก์ด้านบนตรงนี้นะคะ นำมาใส่แถบข้างล่างเลย แล้วก็ใส่ปริมาณค่ะ วันนี้ก็จะใส่ 100 นะคะ ข้างล่างก็จะเป็นเวลา แล้วก็เป็นค่าบริการทั้งหมด แล้วก็สั่งซื้อตรงนี้เลย ค่ะเมื่อขึ้นแถบสีเขียวแบบนี้นะ แสดงว่าเราทำการสั่งซื้อเสร็จเรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ และสำหรับบริการอื่นเพิ่มเติมหรือจำนวนเงินไม่พอก็สามารถเติมเงินได้ตามขั้นตอนนี้ค่ะ เราก็จะมาที่เมนูเติมเงินนะคะ ช่องทางการเติมเงินค่ะจะมีอยู่ทั้งหมด 5 ช่องทางด้วยกันค่ะ ช่องทางแรกค่ะเป็นการสแกน QR code ทุกธนาคาร เติมขั้นต่ำ1บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 1,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 2% ด้วยนะคะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ค่ะ เรากดเติมเงินตรงนี้เลย ค่ะเราก็สามารถสแกนจ่ายตรงนี้ไปได้เลยนะคะ อันต่อไปค่ะเป็นการโอนเงินแบบแนบสลิปทุกธนาคารค่ะ เราก็สามารถคัดลอกเลขบัญชีตรงนี้ค่ะ แล้วก็ดำเนินการในแอปธนาคารของเราให้เรียบร้อยเลยนะคะ เสร็จแล้วก็นำสลิปค่ะมาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้เลยค่ะ อันต่อไปค่ะเป็นอั่งเปา Wallet ค่ะ เราก็สามารถดำเนินการในแอปอั่งเปา Wallet ของเราจนเสร็จสิ้นเลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ก็นำลิงก์ค่ะจากแอปอั่งเปา Wallet มาใส่ข้างใต้ตรงนี้ แล้วก็กดยืนยันตรงนี้ไปเหมือนเดิมค่ะ อันต่อมาค่ะเป็นชิลเพย์ค่ะ เติมขั้นต่ำ 20 บาทสูงสุดไม่เกิน 100,000 บาทต่อครั้ง เมื่อเติม 5,000 บาทขึ้นไปรับโบนัสเพิ่มอีก 5% ค่ะ เราก็มาใส่จำนวนเงินด้านล่างตรงนี้ แล้วก็มาเลือกวิธีการจ่ายของเราได้เลยนะคะ อยากจ่ายผ่าน True Money Wallet หรือแอปธนาคารต่างๆ ก็มีตามนี้ค่ะ แล้วก็มีตู้บุญเติมด้วยนะคะ อันสุดท้ายค่ะก็จะเป็นคริปโตค่ะ เป็นการโอนเงินผ่านต่างประเทศเนาะ เราก็สามารถอ่านคำแนะนำด้านล่างตรงนี้ แล้วก็ดำเนินการตามไปได้เลยนะคะ ส่วนตรงนี้ค่ะก็จะเป็นประวัติการเติมเงินของเราทั้งหมดนั่นเองค่ะ ไปดูเมนูต่อไปกันค่ะ ไปดูประวัติการสั่งซื้อกันนะคะ ข้างหน้าตรงนี้ค่ะก็จะเป็นรหัสออเดอร์ของเรา แล้วก็เป็นออเดอร์ของเราทั้งหมดที่เราทำการสั่งซื้อไปทางด้านขวามือตรงนี้ก็จะเป็นสถานะค่ะ ออเดอร์ของเราที่เราทำการสั่งซื้อไปเมื่อสักครู่นี้ก็เสร็จสมบูรณ์แล้วนั่นเองนะคะค่ะสำหรับใครค่ะที่เข้ามาใช้งานอาจจะมีปัญหาเล็กน้อยเกี่ยวกับออเดอร์ที่ล่าช้าหรือยังไง ก็สามารถ ติดต่อแอดมินได้2ช่องทางนี้ค่ะ ช่องทางแรกค่ะก็จะเป็นตัวช่วยเหลือค่ะช่องที่2ก็จะเป็นแอดไลน์ค่ะ สามารถคลิกแอดไลน์ตรงนี้ได้เลยนะคะ หรือว่าจะพิมพ์คำว่า @kmm-th ก็ได้ค่ะ ตัวช่วยเหลือก็จะอยู่ทางด้านนี้ค่ะ เราก็จะเลือกหัวข้อนะคะ ใส่เลขรหัสออเดอร์ลงไป ใส่ข้อความแล้วกดส่งตั๋วตรงนี้ได้เลยค่ะ เมนูต่อไปค่ะก็จะเป็นการแนะนำเพื่อนค่ะ เราก็สามารถคัดลอกลิงก์ตรงนี้ค่ะ แล้วก็ส่งให้เพื่อนของเราไปได้เลยนะคะ หากเพื่อนของเราสนใจและได้คลิกเข้ามาใช้บริการค่ะ เราก็จะได้รับอัตราค่าคอมมิชชั่นอีก 5% ด้วยนะคะ และในตอนนี้ค่ะทางเว็บไซต์ค่ะก็สามารถดาวน์โหลดบนมือถือได้แล้วนะ สามารถคลิกดาวน์โหลดตรงนี้เลยค่ะ หรือว่าจะเข้า Google Play และ App Store และพิมพ์คำว่า kmm-th.com ก็ได้ค่ะ ค่ะเราก็จะกลับไปที่ Facebook ของเรากันนะคะ ตอนนี้ยอดคนดูไลฟ์สดก็ได้ทยอยขึ้นมาให้แล้วนะคะ เมื่อกี้ที่เราดูไปเนาะก็มีแค่ 3-4 คนเนาะตอนนี้ก็ทยอยขึ้นมาเพิ่มมาเรื่อยๆเลยนะคะ เป็น 49 คนแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักครู่ค่ะทางเว็บไซต์เขาก็จะดำเนินการทยอยขึ้นมาให้ครบเลยนะคะ และทั้งหมดนี้ค่ะก็เป็นหน้าตาของเว็บไซต์ kmm-th ค่ะ เป็นเว็บไซต์ที่ดีมากๆเลยนะคะ ลองเข้ามาใช้ ลองเข้ามาศึกษาดูได้ค่ะสำหรับวันนี้ใครสนใจเราแปะลิงก์ไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หากวันนี้พูดผิดประการใดไปก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ